สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินตลาดนะคะ เขาบอกว่าพิซซ่าร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็เลยลองสั่งไปทานกันค่ะ ระหว่างยืนรอ เราก็ดูวิธีการทำของเขาไปด้วยนะคะ ตอนนี้ราดซอสลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมายองเนสค่ะ ชีส โรยให้ทั่ว ระหว่างทำไปเขาก็เปิดดูหม้อไปด้วยนะคะ หม้อเตาอบพิซซ่าค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ถุงมือทำต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้ใส่แฮมค่ะ ปูอัดเครื่องแน่นๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราสั่งพิซซ่าหน้ารวมค่ะ อ้าว เติมเครื่องให้แน่นจุใจไปเลยค่ะ แม่ค้าก็น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน เติมเครื่องไม่อั้นจริงๆค่ะ อันนี้ของคนที่เขาสั่งก่อนเรานะคะ สีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ ระหว่างรอเราก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ ของเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าตาสีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ อะไรค่ะ ใช่ค่ะ มาซื้อปลาเผานะคะ โอเคค่ะ ร้านปลาเผาค่ะทุกคน ปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ดเด็ดจ้ะ แจ่วปลาทู ยั่วๆ ผักลวก มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน